มาดูเรื่องของกองทัพกันบ้างไหมคะ
ครับ
ตอนนี้ทางกองทัพเองก็ถือว่ามี
อ่า
มีอำนาจหรือว่ามีส่วนหนึ่งในการพูดคุยหรือว่าตัดสินใจรวมถึงใครจะเข้าไปหาด้วยนะคะ
ครับ
ทางกองทัพตอนนี้ได้แสดงถึงกรณีความกังวลเรื่องระบบการควบคุมอาวุธของกองทัพหน่วยทหารค่ะโดยทางรองโฆษกกองทัพบกนะคะพันเอกวินไทยสุวารีได้ออกมาบอกว่าขอให้มีความมั่นใจว่ามีการจัดเก็บดูแลรักษาอาวุธเป็นอย่างดีเป็นไปตามกฎระเบียบทุกขั้นตอนถ้าใครจะเอารถถังออกมาขับเล่นอันนี้เป็นไปไม่ได้
ไม่ได้นะฮะ
นะคะหรือว่าจะเอาอาวุธสงครามต่างๆมาใช้มาโชว์อันนี้ไม่ได้นะคะเมื่อเป็นไปตามกฎระเบียบทุกขั้นตอนแล้วก็ต้องมีผู้ควบคุมดูแลรับผิดชอบในทุกขั้นตอนด้วยเช่นเดียวกันแต่ก็ยอมรับนะคะว่าปัจจุบันมีบุคคลบางส่วนแอบลักลอบครอบครองครอบครองสงครามอาวุธเอาไว้เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่แนวชายแดนทางผู้บังคับบัญชาก็ได้กำชับให้ทุกหน่วยเพิ่มความเข้มงวดตรวจตราเฝ้าระวังมากขึ้นส่วนพื้นที่ตอนในตำรวจจะเป็นผู้ดำเนินการเป็นหลักค่ะ